โอ้โบโบโอเคเหมือนหมาเลยอ่ะไม่ได้เสียงนะหน้าเหมือนหมาเลยาาาาโอ้ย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 ยโอ้ยโอ้้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโออยโอ้ยยโอ้ But u t a n ั t นาโต with y ดยูร่าต์นะยูร่ s p e a k English. I wanna speak English today oh, you can speak yes of course I can speak but not very well okay ไทยแลนด์ไม่ไ o o ดีไทย t o d very well you English question is really nice <laughs> I'm sorry น้ำลายหดหวาน yes cat or dog dog <laughs> bo w bo w bo w <laughs> โอเคเหมือนหมาเลยอะไม่ได้เสียงนะหน้าเหมือนหมาเลย Second question Yes Hot or c o l d t e อากาศ Weather Okay Weather อากาศ Cold or Warm Hot I'm Hot อ๋อผู้เชี่ยวอย I sell มั่นนะมั่นส Number three Number three Bangkok โอ No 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 Don't touch my c o l e ไอ้วันนัสวดมนต์อะนะ มานาโมนาโมนากะละมังออแปลงขัดส่วมหนึ่งไม่ออกก็เลยหัดอีกเลก็เลยถามว่ากะละมังหรือแปลงขัดส่วมไอ้แฟนบอลชื่อไอ a บอลชื่อกะละมัง what is raining is raining man h a l l e l u j a i a Hostess or t t a r t ส w a r t ไม่ได้อยากเป็นนะอยากได้ Coffee or tea tea อีหลังอยากพูดแบบนี้นะฟังไม่รู้เรื่อง ยูเสียงดังมากมากเลย The name is Jenny Yes Jenny The name is กองพิยะกองพิยากองพียะกอยะอะองพิยะอะวะกองพยะอาไรกอไรวะกออวกองพิยอะไรวะองิยะอองพิยะอยะอะไรวะกรองพิยะอะไรอยะองพิยยวะกองอะไรวไรวะกออกไรวอยะกรวะไรวอยะกองพิไรวอยะกกองพิยกอรวะ ไอ้แฮะโอไมค์คาบูชาไมค์คาบูชาโอลิคออริจินอลวะเนี่ยยูสุยูสุพันยูสุฟิวชั่นยูสุลินยูสุนารีราชสีมาโน no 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 with eyes with e y e ไอซ์ S <S <Ice. S 2> อ๋อกูเกยนกูเกยนลุงบอลนี่เมื่อกี้กบอกว่าเอาไอซ์มาแล้วทำเงนะี้ย with ice โ okay, อเคลุงบอลทับวางเงี้ยแล้วก็ปั่นเงี้ยเอาไป o ว้ o oh, ว wow. one for you one for me for me and this for you แป๊บนึงเล่นไพ่นกกระจอกเหรอ oh my god oh my god เช <Cheer. S 1> <Yeah. S 2> ียร์อร่อยไงคะมันอร่อยมาก มันเป็นจูรินซีโอ้ว,ว้วาวว,าว้าววว้าผู้ไทยเถอะ <laughs> ผู้ไทยเถอะจอบแล้วคะ่ะสวัสดีคะ่ะไอคอมบูชาไม่คอมบูชา not coffee not tea only <Com> my อ๋อไม่อ่ะ not coffee not tea only my คอมบูชา